อย่างนี้ตลอดไป
ป้าจ่าชัย คือมันเลยวะ
มันจะใช่
หึ
เป็นไหมไทย
จ่าชัย ก็ได้สุดไอ้ไหมมาใส่ไปทางไหนเนาะไม่ได้
ไหมไทยอยู่ข้างในหรอมัน
อุ้ย
ใส่สุดไหมไทยมาหมาน
ป้าดคืออวบแต่วะเสือชมพู่ก็มาอวบแต่วะ
เสื้อดำกับหุ่นดีเนาะ
เสือดำกับหุ่นดีขนาดเลยวะอู้จ่าชัยหมานเว้ย
ปลื้มใจจังได้เจอแม่ห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอานามและบ่เกินสาวสองหน้าต่างท่าทางกระเทแถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมและที่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
อุ้ย ผมก็ถ่ายไป หวานเดี๋ยววะ
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน <laughs> คนกรุงเทพเป็นไดเป็นได <laughs>
เฮ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ไม่ได้
โอ้ยเมียตาเด้อ
คือว่าคือว่า
ถ่ายเอาถ่ายถ่ายรถถ่ายรถ โอ้ยคือมันเนี่ย
<laughs> ฮะ
ไปได้มันจะใส่สองคนเนี่ย
เอาผู้สาวเด้นี่
หืม
ผู้สาว
ผู้สาวป้าดคือคนดีเหรอวะ
ที่แรกญาติญาติกัน
ป้าดญาติกัน
ญาติกันบัดนี้ก็เลยตัดตกลงกันมาบ่เป็นหยังหักทั้งคู่
เด้โอ้ธรรมดาที่ไหน
เพิ่นมาเพิ่นว่าเพิ่นติดตามพระเอกใหญ่มาโดนแล้วได้
โอ้ยอยู่บ่ป้าดหัวเข็มขัดแม่
เอ๊ะเป็นไดเนี่ยของแท้
อีหยังนี่ เคยเนี่ยก็ดิดเบรกบ่ โอ้ธรรมดาที่ไหน
บ่เป็นธรรมดาธรรมดาเป็นไดเป็นได
สร้างตรงมันจะใส่นี่สร้างตรงมันจะใส่
ฮะ
สร้างตรงมันจะใส่
เนี่ย
ครับ
ถอดมาจากล้อรถเช่าบ้านแล้วเว้ย เขานำหาอยู่
เดี๋ยวเจ้าเจ้าไปลอยสุดเข้ามาเขาจะมาเขียนให้บ่
ฮะ ชุดไทยมันบ่ใช่มันบ่ใช่ นี่มันชุดกู พระเอกไงพระเอกไง
โอ้ โอ้ไหมไทยดินี่
พระเอกไงมันไงซื้อได้เง่าพอ
เอาขอเพลงได้ไหมห่างเนอะ
ฮะ ปลื้มใจจังได้เจอแม่ห้างจังจังเต็มตาจะไม่ทอดจัง
ของเขาของเขา
ฮะ
ของเขา
ของเขา
ของเขาบ่เอ้า
เขาเล่นแล้ว
มันบ่คือบ่มันบ่คือบ่
เขาเล่นในหาล้านเขาเล่นในหาล้านพุ่นอ่ะ
เอา
เสียเสร็จกระดาษเลยถ่ายแล้วไปรถ
นี่พระเอกไงของแท้ได้เป็นสิบล้าน
ขอขอเพลงไอ้ไอ้นักสาวนครสวรรค์เนอะ
ฮะ ขอมา คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยควงโค
เกือบของ
เฮ้ยธรรมดามันเพลงนี่มันมันไม่ได้ลองมันโดนแล้ว
เอฟซีเอฟซีผลไม้มาให้เอฟซีผลไม้มาให้
เออ ไปแล้ว
จังได้เจอแม่ห้างจังจังเต็มตา
โอ้โหเฮ้ยโอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
นิ่งไหมไทยของแท้เป็นไดเป็นได
ปาดใบไทยคือ คือคือได้ของดีแต่ว่า
เรื่องของดีแต่ว่าอุ้ย
ฮะ
ปาดเอ้า
เอฟซี เอฟซี
โอ้ย
ทนบ่ไหว
ใบไทยเอารับเอ้ย โอ้โหได้มาไล่ ได้มาไล่
เห็นบอเห็นบอเห็นบอ
มามามา โอ้โหได้มาไล่เว้ย
ทนบ่ไหวอีกแล้วพี่น้องอีกแล
อีก้แล้วโอ้โห
ว
โอ้โห
อีกแล้วพี่น้องอีกแล้ว
โอ้ได้กล้วยพร้อม
ของแท้ของแท้
โอ้
ในไหมไทย
โอ้โห อีเพื่อนเอ๋ยกินแล้วโมบเสียวเออ
มันคือจะไหนล่ะวะ
กับเพื่อนเอ๋ยนี่แหละ
อ๋อเพื่อนเอ๋ยบอก
ไม่ไม่ใช่ยังมุ่งคนเพื่อนอยู่หรอก
เพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียวเหล้ากลมเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ๋ยเมื่อวันนี้แอนแต่งงานมีคู่เชยเฮาก็เลยอกหักทั้งสองคนก่อนสองเฮาพระนันแก่งกันเกี่ยวเผลอแป๊บเดียวทิ้งเฮาบ่เห็นหน
โอ้โห
เสี่ยวเอ้ยเสี่ยวสองเฮานี้มันจนบ่เสียใจเลย
เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยว ถอดเสื้อซะ
ไม่หยัง
ถอดเสื้อ
โอ้ยนี่มันเสือคอยเสียคอย
เสื้อข่อยหายกันยังว่าห่วย
เอาจะหูจะได้ว่าตัวนี้เป็นเสียเจ้า
ข่อยจำได้ว่าข่อยเคยทายอยู่กำแพงวัดหม่องใดหม่องหนึงล่ะ
หืม โตแบบนี้บ่
ข่อยจำได้สีนี่ล่ะ
มันแมนอยู่ตีมันแมนอยู่ตี
เอาออกเอาออก
เสือเขา
ถอดถอด
เออมาทวงเสือเพิ่งไหม
ถอด ทวงแล้วมาคืนแล้ว
มาทวงเสือเอาเข็มขัดไปน้ำเลยนะ
เข็มขัดข่อยเจ้า
เข็มขัดบ่เอาบ่
ไม่เอาละ
เอ้าข่อยก็นึกว่าแม่นเจ้าเป็นไหมไทยโตจริงแม่น
นี่แหละโตจริงนี่แหละโตจริง
โอ้ยหลงยางงำมาหลายมือแล้ว
เออเศร้าเศร้าเนี่ยนี่อีหยังนี่
เอา มาแมนดิ
โอ้
นี่แหละ
ย
นี่ไหมไทยโตจริงเลยนี่
ไปนี้นี้ว่าเอาแนวโตปลอม
เอา เอาสามหมื่นสามล้านถ้าไม่ไทยเนื้อน่ะโอ้ยจะได้มาถึงงานกันที
เดี๋ยวจ่าชัยภาควินกันนะพ่อได้หัวพี่น้อง